สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
วันันี้นะคะ
บ
พวกเราอยู่ที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยูสคาร์สาขาสองนะคะ แล้วก็มาพบกับเซลเปโนแล้วก็เซล
แต่ต้นครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะเปโนกับพี่ต้นนะคะ ก็จะมาแนะนำรถสวยๆนะคะ รถเข้าใหม่เลยค่ะกับ Ford Ranger นะคะ Highlander Double Cab ตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัว สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้ด้วยปี สองพันสิบเจ็ด หล่อๆ คันนี้เลยนะคะต้นจะพาไปดูนะคะ มีของแต่งแล้วก็ออปชั่นเขาดียังไงบ้างนะคะ พี่ต้นพาไปดูเลยค่ะ
ได้เลยครับมาครับเดี๋ยวผมพาดูครับก็คือเริ่มต้นด้วยเลยด้านหน้าครับกระจังหน้าครับรังผึ้งแล้วก็มีตัวโลโก้ฟอร์ดสีแดงครับตัดกันทรงสปอร์ตเลยครับแล้วก็จะมีด้านข้างนี่ครับผมอ่าด้านหน้าไฟโปรเจคเตอร์ครับ อ่าแล้วก็มีตัดหมอกให้ด้วยครับ นี่ แล้วก็ส่วนนี้เลยครับอันนี้ก็เป็นล้อของ Hamer ครับแล้วก็ยางแนวออฟโรดเลยช่วงล่างเซ็ตมาใหม่ครับก็จะเป็นโช้คยกสูงขึ้นครับอ่าแล้วก็จะมีตัวจับ แต่นี้กันรอยสีดำครับตัดกันทรงสปอร์ตแล้วก็มีตัวด้านหลังเลยครับนี่เลยจะเป็น rack หลังคาเหล็กครับของช้างสยาม อ่าข้างบนนี้คนนั่งได้นะครับรับน้ำหนักได้เยอะมาก ใช่ครับแล้วก็จะมีตัวด้านหลังด้วยครับ นี่เลยด้านหลังจะเป็นกันชนแบบเหล็กเลยครับตัวนี้เหล็กไว้ลากจูงได้ครับเผื่อแบบ ใช้งานในสวนในไร่ครับอันนี้ หรือว่าไปลากรถ อ่าใช่ครับผม นี่เลยสำหรับแน่นมากส่วนคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ครับทั้งผู้หญิงผู้ชายขับได้สบายเลยครับอันนี้ผมลองขับคือพวงมาลัยเบามากเนี่ยครับด้านในพวงมาลัย multifunction ออปชั่นจะเป็นเกียร์ออโต้ ก็ ส่วนโปรโมชั่นร้านเรามีอะไรบ้างนะครับน้องเปียโน
อ่าโปรโมชั่นนะคะตอนนี้นะลูกค้าโปรฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าขาตอนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้านะคะ ที่มาซื้อรถที่ร้านเรานะคะ จองรถทุกคันนะคะ เพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจมาได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมเจคำปุ่นสาขาสองนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ราคาเบาๆ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเริ่มต้นนะคะ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทกันเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ แวะมาดูแวะมาชมกันได้ก่อนเลยนะคะ หรือว่าติดต่อได้ที่แฟนเพจเจ๊คำปุ่นยูสคาร์นะคะอาสำหรับวันนี้นะคะ เป็นโนแล้วก็พี่ต้นนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ